เวลานี้เร็วจริงนะคะอาจารย์เราต้องใช้เวลาให้คุ้มค่าไหนๆอาจารย์ให้เวลามาทั้งทีอาจารย์คะเมื่อกี้อาจารย์ทิพวรรณพูดถึงเรื่องของเหตุผลว่าทำไมต้องพลิกผันการปรับโฉมองค์กรเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จทั้งรัฐทั้งเอกชนและอาจารย์ทิ้งท้ายว่าหน่วยงานรัฐก็ทำและ หน่วยงานนั้นคืออะไรอาจารย์ต้องขยายความและที่ไม่พูดไม่ได้วันนี้คำว่า Data Analytics ถูกพูดถึงเยอะเหลือเกินซึ่งในอดีตอาจารย์สอนการจัดการข้อมูล Information จุดหนึ่งที่ปุ้มประทับใจวันที่เรียนวิชานั้นอาจารย์พูดถึงการใช้ระบบไฟเขียวไฟแดงของฮ่องกงแล้วมีตัวเลขเกิดขึ้นว่าเหลืออีกกี่นาทีไฟเขียวอีกกี่นาทีไฟแดงนั่นเป็นการใช้การตัวเลขใช้ information ง่ายๆแล้วเราก็เห็นแล้วว่าวันนี้ระบบต่างๆในฮ่องกงถูกวางด้วย AI ถูกวางด้วยกล้องการเชื่อมโยงข้อมูลทั้งหลายเขาถึงยังคงเป็นประเทศในการบริหารจัดการการเงินอันดับต้นๆในภูมิภาคเอเชียอาจารย์อยากบอกอะไรเราต่อกับช่วงเวลาอีก20กว่า25 26นาทีเชิญค่ะอาจารย์
ค่ะขอบคุณนะคะ เมื่อกี้พูดถึง Data ใช่ไหมคะ Data อาจารย์จัดอยู่เป็นมิติเรื่องเทคโนโลยีหรือเรื่องนวัตกรรมนะคะซึ่งจะเป็นมิติหนึ่งที่สำคัญของการพลิกโฉมองค์การนะคะคือการพลิกโฉมองค์การนี้อาจจะทำได้หลายหลายหลายมิติค่ะหลายเรื่องนะคะแต่เรื่องข้อมูลนี่ก็เป็นหัวใจจริงๆนะคะว่าถ้าเผื่อเราจะมีศัพท์นะคะว่า management by facts คือการบริหารจัดการโดยอาศัยข้อเท็จจริงนะข้อเท็จจริงก็คืออะไรก็คือข้อมูลที่เป็นอยู่จริงอะค่ะนะคะว่าเป็นยังไงบ้างอย่างเมื่อกี้ที่โยงกันนิด้าโพลคือเราไม่นั่งโอ้ทางในละเราไม่บนบานศาลกล่าวแต่เราจะเอาข้อมูลจริงๆว่ารายรับรายจ่ายของเราเป็นเท่าไหร่นะคะข้อมูลของลูกค้าเป็นยังไงนะข้อมูลสถิติต่างๆนี่เราต้องมาใช้ในการวิเคราะห์ แล้วรวบรวมเฉยๆหรือเปล่าไม่ค่ะเราไม่รวบรวมเพื่อจัดทำรายงานเฉยแต่เราจะไว้ใช้ในการวางแผนและตัดสินใจนะตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องมีการแข่งขันกันด้วยนะหน่วยงานไหนที่สามารถทำตรงนี้ได้ดีนะคะเราก็มีความได้เปรียบในการแข่งขันสูงเมื่อกี้คุณปุ้มกล่าวเรื่องยกตัวอย่างเรื่อง ไฟเขียวไฟแดงเขาที่มีเวลาบอกนะเดี๋ยวนี้บ้านเราเอามาใช้เป็นเรื่องปกติแล้วแต่เขาจะนำหน้าเราประมาณ10ปีนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยมันก็จะมีหลายอย่างนะคะที่เราจะเห็นหน่วยงานต่างๆเนี่ยเอาข้อมูลเนี่ยนะคะอย่างไปดูอันนี้ต้องบอกไปดูโรงงานเนาะที่ EEC นะคะตอนนี้เรามีความทันสมัยมากนะคะโรงงานของเราเนี่ยสามารถส่งออกได้ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เมืองไทยเราทำหุ่นยนต์เองนะคะด้วยต้นทุนที่ถูกกว่าด้วยนะคะไปดูโรงงานเขานะดูวิธีการนำข้อมูลต่างๆที่หุ่นยนต์ทำนั่นแหละขึ้นบอร์ดเลยค่ะนะฮะขึ้นบอร์ดปุ๊บนะฮะตัวเลขมันจะเป็น real time ใช้วางแผนตัดสินใจแก้ปัญหาได้ณขณะนั้นนะคะนี่ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะที่สำคัญต้องใช้ความ เป็นส่วนหนึ่งที่จะบอกว่าเป็นเรื่องของ Digital Transformation นะเราพูดพลิกโฉมตะกี้ใช่ไหมคะแต่หนึ่งในเรื่องการพลิกโฉมองค์การก็คือเรื่อง Digital Transformation หรือการพลิกโฉมด้านดิจิทัลขององค์การนะคะขององค์การซึ่งจะทำได้ไงโอ้มีหลายเรื่องข้อมูลก็จะเป็นเรื่องหนึ่งนะคะ เป็นก็ต้องมีการวางแผนยุทธศาสตร์กันนะคะว่าจะมีเรื่องอะไรบ้างยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันนะคะ ส่วนหนึ่งคือเรื่องเว็บไซต์ นี่บางคนเราก็มองว่าก็เป็นหน้าตาปกตินี่ขององค์การเราแต่จริงๆถ้าเราไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้จะเห็นว่ามันไม่ใช่นะเพราะตอนนี้ไอ้ตัวตนที่เราจะเจอกันเป็นๆนะต้องบอกเจอกันเป็นๆ face to face เนี่ยนะฮะมันก็น้อยลงยิ่งมีโควิดเราจะเป็นการแม้แต่การสัมภาษณ์คุณปุ้มสัมภาษณ์อาจารย์ใช่ไหมฮะเราก็เป็นแบบเสมือนจริงแล้วนะคะเราอยู่กันคนละที่
ผ่านซูมเนาะอาจารย์เนาะค่ะ
ผ่านซูมอย่างเงี้ยมานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องเว็บนั่นคือตัวตนขององค์การด้านดิจิทัล นะเราต้องการให้เขาเห็นเรา ในลักษณะนี้อย่างไรอันนั้นคือสิ่งที่เราจะต้องแสดงออกนะคะงั้นทุกอย่างเนี่ยมันจะอยู่บนเว็บไซต์เนี่ยค่ะคืออันนี้ก็เป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะ อันนี้อาจารย์ก็เรียนรู้นะฮะในยุคใหม่นี้ด้วยเหมือนกันว่ามันไม่ใช่เพียงแต่ให้ดูสวยๆมันไม่ใช่ดูสวยๆแค่นั้นนะคะหรือจัดข้อมูลให้เป็นระบบเท่านั้นนะมันมีหลายเรื่องซึ่งมันผูกอยู่ในเรื่องเว็บไซต์ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง PR นะหรือถ้าเราต้องการมีกิจกรรมหรือธุรกรรมต่างๆบนเว็บไซต์นั้นเราจะทำยังไงจะมีการเชื่อมโยงกันอย่างไรนะฮะอันนั้นก็จะเป็นมิติหนึ่งของเรื่องการพลิกโฉมองค์การนะฮะแต่อย่างไรก็ตามนะสิ่งที่อาจารย์อยากจะนำท่านผู้ฟังนะหลายท่านนะคะหรือผู้ชมด้วยนะคะก็คือว่าอยากจะให้เห็นมิติอื่นๆด้วยนะคะว่าถ้าจะพลิกโฉมองค์การเนี่ยมันจะมีอาจจะเริ่มตั้งแต่คำว่าขอบเขตอะค่ะ เราจะทำเองคนเดียวไหมนั่นคือข้อที่หนึ่งนะงานทั้งหลายเนี่ยเราจะทำเองไหมทำเมื่อก่อนเคยทำมาคนเดียวเราก็ทำอย่างนี้ต่อไปหรือเราจะร่วมมือกับภาคส่วนอื่น นะคะภาคส่วนอื่นคือภาคไหนบ้างภาคเอก อื่นก็ได้นะคะจะเป็นมูลนิธิเป็นอะไรก็ได้ที่ว่ามีความสนใจเหมือนกับเรานะฮะมีอาจจะมีค่านิยมอะไรต่างๆที่เหมือนกับเราเราจะจับมือเขาไหมนะจับมืออาจจะทำให้การทำงานของเราพลิกโฉมแตกต่าง อย่างสิ้นเชิงก็ได้นะคะอันนี้เราก็จะเห็นมี หลายๆองค์การที่พยายามทำอย่างถ้าเป็นมหาวิทยาลัยเราก็พยายามจับมือกับมหาวิทยาลัยแห่งอื่นนะหรือกับองค์การอื่นนะคะในการทำภารกิจของเราอย่างเช่นนะตอนนี้นิด้ากำลังคิดนะคะว่าเราจำเป็นจะต้องมีบทบาทในเรื่องสังคมด้วยนะในการพัฒนาในการลดความเหลื่อมล้ำนะเราก็ต้องจำเป็นต้องลงพื้นที่เนาะแม้ว่าสถานที่ตั้งเราจะมีอยู่ที่กรุงเทพเรามีศูนย์ภูมิภาคด้วยนะคะแต่พอลงภูมิภาคเราจะไปจับมือกับหน่วยงานไหนดีนะคะหรือเนี่ยเราเพิ่งไปคุยกับท่านมีชัยวีระไวทยะนะคะท่าน เชี่ยวชาญมากเรื่องโรงเรียนแบบสอนแบบประชาธิปไตยให้กับเด็กๆเราจับมือกับท่านไหมได้พูดคุยกับท่านนะคะเราก็คิดว่าถ้าเราไปจับมือร่วมกันเนี่ยนะก็จะช่วยในเรื่องการพัฒนาสังคมพัฒนาพื้นที่ได้เป็นอย่างดีอันนี้ก็เป็นการจับมือร่วมกันเนาะอาจจะมีธุรกรรมอื่นๆอีกก็ได้นะคะที่องค์การอาจจะต้องคิดนั่นคือประการที่1นะคะประการที่2ซึ่งทำกันเยอะที่จริงไม่ต้องพูดมากเลยคือเรื่องโครงสร้าง อันนี้หลายองค์การเข้าใจว่าการพลิกโฉมคือการปรับโครงสร้างมันไม่ใช่อันเดียวนะคะต้องบอกเลยว่าไม่ใช่นะคะหลายองค์การก็ต้องมานึกเสียใจเหมือนกันนะว่าเวลาเราไปพลิกโฉมเราทำแต่โครงสร้างอย่างเดียวคือไปลดจำนวนคนลงจำนวนหน่วยงานจำนวนสายงานลงอย่างเดียวต้องบอกว่านั่นเป็นเพียงมิติเดียวนะคะเป็นเพียงมิติเดียวแต่ถ้าจะให้ดีนะโครงสร้างที่จะออกแบบมาใหม่มันจะต้องสัมพันธ์กับกลยุทธ์ของเรานะคะว่าเราต้องการขับเคลื่อนไปอย่างไรในอนาคตด้วยอันนี้คือต้องสัมพันธ์กันเลยผู้บริหารจำเป็นต้องลงไปนะคะไม่ใช่ไปจ้าง consult เฉยๆแล้วก็ปล่อยให้เขาทำหรือให้หน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งขององค์การเราทำไปไม่ได้ค่ะมันต้องเอามาเป็นเครื่องมือ ใช้ขับเคลื่อนกับกลยุทธ์นะคะหรืออาจจะรวมถึงนึกด้วยว่าถ้าเราจะใช้เทคโนโลยีแล้วเนี่ยไอโครงสร้างหน่วยงานต่างๆของเราจะหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะประการที่3เรื่องกระบวนการปรับปรุงกระบวนการอันนี้หน่วยงานภาครัฐเราเก่งค่ะอย่างเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างปรับ ที่เราไปปฏิรูปเนาะตรงนี้ปฏิรูปไอกระบวนการ บัตรประชาชนใหม่ นะคะe-revenue แบบใหม่อย่างเงี้ยนะคะนี่เราถือว่าเราการปรับปรุง process เป็นการนำแนวคิด reengineering มาใช้นะคะนอกจากนี้มันก็มีเรื่องปรับด้านวัฒนธรรมค่านิยมนะคะหรือ business model การตัวแบบทางธุรกิจอันนี้เราก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนอกเหนือจากเรื่องเทคโนโลยีเมื่อกี้ที่กล่าวไปแล้วนะคะนอกจากนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องเครื่องมือการจัดการใหม่ๆที่เราจะเอามาใช้ได้นะคะนั่นก็จะเป็นภาพของเรื่องการพลิกโฉมนะคะคือเอาพวกนี้มาเป็นเครื่องไม้เครื่องมือให้เราเพื่อจะทำให้การดำเนินงานของเราแตกต่างไปจากเดิมนะคะนั่นก็คือหัวใจอะค่ะนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าข้อมูลนะคะข้อมูลก็จะเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกันขออนุญาตนิดนึงได้ไหมคะว่าถ้าเราจะยกตัวอย่าง นะคะ
ต้องได้เลยค่ะยกเวทีให้อาจารย์ค่ะ
คุณตุ้ม นะคะ โอเคถ้าเราจะยกตัวอย่างว่าของความสำเร็จนะต้องบอกว่ายกตัวอย่างเมืองไทยดีกว่าเนาะฝรั่งเขาก็ทำสำเร็จมาเยอะบางคนบอกว่าแล้วอาจารย์แนวคิดนี้มันจะใช้ได้กับเมืองไทยหรือต้องบอกว่าในเมืองไทยตอนขณะนี้นะคะเรามีทั้งองค์การใหญ่ นะใหญ่ๆเลยกับองค์การแบบเล็กๆนะสตาร์ทอัพเนี่ยที่สามารถทำเรื่องการพลิกโฉมได้ดีแต่ทีนี้ถ้าสำหรับ ในระดับระบบย่อยอะค่ะก็มีหลายสตาร์ทอัพนะคะที่ทำได้ดีตอนนี้ธุรกิจเราเป็นแบบยูนิคอร์นกันเยอะนะคะมีรายได้เป็นพันล้านหมื่นล้านขึ้นมาเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นว่า กิจการเหล่านี้เขามีการปรับปรุงกระบวนการ อาจจะนำเทคโนโลยีมาใช้นะคะเพื่อปรับปรุงกระบวนการให้รวดเร็วขึ้นพลิกโฉมหา business model ตัวแบบรูปแบบใหม่ เข้ามาใช้ด้วย และที่สำคัญมีแนวคิดที่แตกต่างจากอันเดิมนะฮะอันนี้ก็ ครั้งหนึ่งนี่ฟัง Flash Express นะคะเจ้าของนะคะ
ยูนิคอร์นเหมือนกัน
ยูนิคอร์นเหมือนกันสิ่งหนึ่งที่บอกว่าโอ้นี่เลยว่าถ้าการพลิกโฉมเนี่ยคือ vision นี่แหละคือแนวคิดที่สำคัญนะฮะสำคัญอย่างมากด้วยว่าจะทำให้ transformation นั้นประสบความสำเร็จหรือไม่นะคะ เขาให้สัมภาษณ์ว่าการขยายสาขาเนี่ยของคู่แข่งใหญ่ๆเขาอะเขาทำได้นะมีสาขาที่นู่นที่นี่เต็มทั่วเมืองไทยเลยแต่ของเขาไม่ทำอย่างนั้นนะคะของเขามีเจ้าหน้าที่ใช่ไหมพนักงาน ซึ่งอาจจะขับมอเตอร์ไซค์ขับอะไรไปส่งของ บอกอันนั้นก็เป็นสาขาของเขาละเป็น mobile สาขา เป็นสาขาเคลื่อนที่อะนะคะบอกเออแค่เปลี่ยนแนวคิดเห็นไหมคะมันก็สามารถ transform กิจการของเราได้แล้วนะประหยัดต้นทุน ประหยัดค่าแรงงานค่าบุคลากรต่างๆนะฮะแล้วทำให้ทำงานมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นไอ้วิธีการอย่างนี้ค่ะ มันก็จะช่วยทำให้การพลิกโฉมเนาะซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงต้องบอกเป็นการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่จริงๆนะคะ มันคงจะ ไม่ได้ง่ายนะคะ แล้วก็หลายแห่งเราก็จะพบว่า มีปัญหานะคะปัญหาอุปสรรค หรืออีกอันหนึ่งนะคะที่จะขอยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งเหมือนกัน ก็คิดว่าอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะพอดีเมื่อกี้คุณปุ้มพูดเรื่อง Data นะคะ อันนี้ไปฟังของเรื่อง Index นะ Index นี่ก็มีการให้สัมภาษณ์เนาะเป็น ผู้บริหารรุ่นใหม่ละนะรุ่นโลก
คุณเมฆเหรอคะ
คุณเอกฤทธิ์
อ๋อ อ๋อนี่เป็น
คุณ
Index Furniture ไม่ใช่ Index Organize ใช่ไหมคะอาจารย์
Index Index Furniture ค่ะ Living More นะ Index Living More นะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่า ของเรามักจะได้ยินคำว่า Big Data ใช่ไหมคะบอกข้อมูลฐานข้อมูลขนาดใหญ่เนี่ยนะโดยเฉพาะถ้าโลกมันติดต่อกัน โดยเทคโนโลยีเนี่ยมันต้องมีฐานข้อมูลขนาดใหญ่เนี่ยเราต้องจัดการตรงนั้นให้ได้ แต่พอเขาให้สัมภาษณ์ปุ๊บของเขา small data ทำให้เราต้อง ทุกคนต้องเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือสิ่งที่ต้องบอกว่าต้องผู้บริหารเนี่ยคือการมองค่ะ A small data เขาหมายถึงว่าอะไรนะ คือการ personalize
อ๋อ
personalize อะไร ของข้อมูลของบุคคลไงคะ เราให้ความสำคัญของความต้องการของบุคคลแต่ละคน ซึ่งตรงนี้แหละค่ะเทคโนโลยีสามารถทำได้ใช่ไหมคะ
สมัยนะ
การออกแบบหน้าเว็บให้ตรงกับความต้องการของผู้ใช้แต่ละคน
ค่ะ
การออกแบบเฟอร์นิเจอร์ให้ตรงกับความต้องการของผู้ใช้แต่ละราย
ค่ะ
เนี่ยคือทำให้เราต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั่นคือความหมายคำว่า
ค่ะ
small data small data ของผู้ใช้แต่ละคนอย่างเงี้ยนะคะบอกให้เราต้องให้ความสำคัญด้วยเช่นเดียวกันเลยต้องค่ะเพราะว่าอย่างตอนนี้นะคะอย่างพอเรามาทำตอนนี้กำลัง transform ของนิด้าเองก็เหมือนกันนะคะเราอยู่ช่วงการ transformation เหมือนกันว่าเราจำเป็นจะต้องแยกบางทีเรื่องข้อมูลกลับมาเรื่องข้อมูลที่คุณปุ้มถามเนาะ ข้อมูลบางทีเรามีภาพรวมแล้วเนี่ยแต่บางทีเราต้องมีการ segmentation คือแยกกลุ่มลูกค้า นะแยกกลุ่มลูกค้าใช่ไหมลูกค้าแต่ละกลุ่มไม่เหมือนกันลูกค้าผู้สูงอายุเนี่ยอาจจะสีโทนหรือสไตล์แบบหนึ่งวัยรุ่นก็ต้องการอีกแบบหนึ่งนะคะแต่อันนี้ของเมื่อกี้ที่เขาพูด Index เมื่อกี้ Living More นะเขามาพูดถึงรายบุคคลนะคะซึ่งเขาสามารถลงรายบุคคลได้แต่ในบางกิจการเรายังอาจจะไม่สามารถลงรายบุคคลได้ขนาดนั้นนั่นคือถ้าทำได้งั้นเราก็ต้องมีการลงทุนเหมือนกันนะแต่ถ้าทำได้นี่คือสุดยอดนั่นจะคือความแตกต่างกับยุคอุตสาหกรรมอะค่ะยุคอุตสาหกรรมเราจะผลิตในลักษณะที่เรียกว่า mass production ผลิตแบบเสื้อโหลอะคุณปุ้ม นะฮะผลิตทีนึงเป็นพันตัวหมื่นตัวเหมือนกันหน้าตาเหมือนกันสีเหมือนกันหมดแต่ในสมัยนี้โดยความสามารถเทคโนโลยีแต่ละคนต้องการยังไงนะคะเสื้อปกสีสันไม่เหมือนกันสามารถทำได้และในเวลาที่รวดเร็ว เผลอๆแบบเรียลไทม์นะฮะในเว็บไซต์เนี่ยหลายๆเว็บไซต์นะเราจะเห็นเลยว่า พอเราเข้าไปปั๊บเนี่ยเขาทักชื่อเราได้ นะเขาจำได้เราเคย search ในเรื่องอะไรมาก่อนเรามีความสนใจในเรื่องอะไรนะคะเราพิมพ์คำนู้นคำนี้ใน Facebook เราอ้าวมีโฆษณาเรื่องนั้นขึ้นมาทันทีอย่างเงี้ยนะคะนั่นมันคือความสามารถในการเชื่อมโยงเรื่องข้อมูลต่างๆนะคะโดยเทคโนโลยีปัจจุบันมันก็สามารถทำได้นะคะงั้นการพลิกโฉมถ้าว่าไปแล้วเนี่ยมันสามารถทำได้ในหลายด้านนะคะมันอาจจะต้องมาดูว่า
ค่ะ
งานของเราในแต่ละเรื่องเป็นยังไงเราจะใช้วิธีการหรือมิติอะไรบ้างนะคะเพื่อมาทำให้การเปลี่ยนแปลงของเรานะคะประสบความสำเร็จนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนที่อยากจะเรียนตรงนี้นะคะไม่ทราบว่าจะสนใจเรื่องปัญหาที่เราเจอกันไหมคะที่ส่วนใหญ่ที่เราอยากจะ
ต้องสนใจอยู่แล้วแต่สิ่งที่อาจารย์พูดมาตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้ค่ะถ้าผู้ฟังที่ฟังเนี่ยจะจับใจความได้ง่ายมากเลยว่าอาจารย์ยกตัวอย่างชัดๆองค์กรที่ปรับตัวเองอย่างผู้นำอย่าง
ค่ะ ค่ะ
คุณแต้มสุภจีก็ไม่ได้เอาคนออกในขณะที่ภาวะการท่องเที่ยวเนี่ยเรียกว่าโอ้โหกระแทกแรงที่สุดแหละในช่วงโควิดเพราะว่าคนเคลื่อนไหวไม่ได้สายการบินเราเห็นอะไรนะสนามบินกลายเป็นที่จอดเครื่องบินแต่วันนี้เริ่มจะกลับมาแต่ไม่รู้จะกลับมาในความผันผวนมากน้อยแค่ไหนเพราะบูก้าวันนี้ไม่ใช่แค่บูก้าอาจารย์ยังบวก 3S ให้อีกก็แสดงว่า disruption หรือการเปลี่ยนแบบพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินเนี่ยมันเยอะเหลือเกินพร้อมๆกับคำที่เขาใช้คำว่า New World Order การจัดระเบียบใหม่ของโลกทางภูมิรัฐศาสตร์ก็แรงตามมาอีก เทคโนโลยีก็พัฒนาจาก 3G 4G 5G จนวันนี้ 6G ก็เริ่มเข้ามาอยู่รอบๆตัวเราแล้ว บล็อกเชนเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกด้านฟินเทคก็มาเขย่ามาขยับหลายๆเรื่องมากเหลือเกิน อาจารย์สอนให้เห็นการจับมือหรือว่า merge M&A เนอะที่เราพูดกันในการทำธุรกิจ
ค่ะ
เราจะเห็นอะไรนะกราฟจับมือกับ SCG กราฟจับมือกับปตทหรือบริษัทข้ามชาติ ปตทเองจับมือกับบริษัทยา ซึ่งในอดีตเราจะไม่คิดว่าบริษัทพลังงานจะมาทำเรื่องยา แต่วันนี้เกิดขึ้นแล้ว หรืออาจารย์พูดถึงตัวอย่างง่ายๆเลยล่าสุดสุดท้ายของ Index ที่ทำเฟอร์นิเจอร์ขาย เขาทำเรื่อง Big Small Data เพราะในยุคนี้เราบอกว่า AI สามารถที่จะเชื่อมโยงในเรื่องลึกของเราได้มากขึ้น ลูกค้าจะเป็นรายละเอียดมากขึ้น ถ้าญี่ปุ่นเราจะเห็นภาพชัดเลยค่ะอาจารย์ มันจะมีแบรนด์หนึ่งแต่จำชื่อไม่ได้ เราสามารถไปซื้อสินค้าเขา แล้ว customize ตามความต้องการของเรา เหมือนที่อาจารย์บอก ซึ่งสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าโลกกำลังขับเคลื่อนสู่การลด PM 2.5 การลดก๊าซเรือนกระจก เทคโนโลยีเหล่านี้จะมาช่วยตอบโจทย์ว่าคุณไม่ต้องผลิตเสื้อผ้าเหมาโหลแล้วบางทีไม่ต้องมีเซลล์โปรโมชั่นใหญ่ๆ เพราะมันไม่มีของเหลือ เพราะทุกอย่างผลิตตามความต้องการ อาจารย์ขาในเวลาที่มีอยู่ค่อนข้างจะไม่มากนัก ไม่ถึง 10 นาที อาจารย์อยากบอกอะไรเชิญค่ะ
ค่ะ เรื่องการพลิกโฉมนะคะต้องบอกว่าตอนนี้เป็นกระแสจริงๆนะคะหลายองค์การก็บอกว่าอยากจะพลิกโฉมนะคะแต่ต้องบอกว่าการพลิกโฉมเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราอยากจะทำแต่เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยนะคะ ปัญหาที่เราเจอเนาะไว้อันนี้อาจจะเป็นการแชร์ร่วมกันก็ได้นะคะปัญหาหนึ่งก็คือเรื่อง คิดว่าจำเป็นจะต้องพูดนะคือเรื่องกระบวนทัศน์นะคะวิธีการคิดเนี่ยนะมันอาจจะต้องแตกต่างจากเดิมอย่างเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างของ Index ก็ดีของคุณสุภจีอะไรก็ดีนะคะวิสัยทัศน์กระบวนทัศน์นี่รวมถึงวิสัยทัศน์ของผู้บริหารด้วยนะคะมุมมองที่แตกต่างจากเดิมนะขณะที่คนพูดเรื่องหนึ่งเราอาจจะมามองอีกเรื่องหนึ่งนะจะเห็นว่าวิสัยทัศน์เมื่อกี้อย่าง Flash Express นะที่เขามองเรื่อง Mobile Unit แทนที่เป็นสาขาที่มัน static ที่อยู่กับที่นะคะงั้นไอ้วิสัยทัศน์ของผู้บริหารนะคะว่าเราจะพลิกโฉมไปทำไมอ่ะ มันคุ้มไหมในการพลิกโฉมอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องหนึ่งนะคะที่จำเป็นจะต้องมาพิจารณาก่อนเลยนะคะจะพลิกโฉมอะไรได้บ้างนะคะ ประการที่สองสิ่งที่เราเจอค่ะก็คือว่า องค์การแบบเดิมนะเขาไม่ค่อยได้มีการเปลี่ยนแปลงเลยนะจะจูงใจเขายังไงวัฒนธรรมเป็นแบบเก่านะคะเราจะขยับเขยื้อนอะไรนี่ลำบากมากเลยอันนี้จะเป็นอุปสรรคใหญ่หลวงอันหนึ่งนะคะที่คิดว่าหลายๆองค์การจะต้องเจอมากเลยนะคะขณะผู้บริหารก็อยากจะขยับปรับเปลี่ยนนะคะส่วนล่างอาจจะไม่ขยับหรือตรงข้ามข้างล่างอยากขยับปรับเปลี่ยนผู้บริหารข้างบนยังอยากอยู่กับที่นะคะตรงนี้มันก็ต้องเป็นเรื่องที่จะต้องสื่อสารกันนะคะมีการสื่อสารกันจะพูดคุยกันยังไงดีว่ามีความจำเป็นนะคะ อันนี้อาจารย์มักยกตัวอย่างคนนี้เลยนะคะคาซูโอะอินาโมรินะคะนี่ก็ถือว่าท่านเนี่ยเป็น เป็นนักบริหารจัดการชาวญี่ปุ่นนะคะที่สามารถพลิกฟื้นพลิกโฉม JAL สายการบิน JAL นะคะได้เป็นอย่างดีเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมของคนในนั้นด้วยคนส่วนมากหลายหลายองค์การค่ะมักไม่ทราบว่าองค์การตัวเองเหมือนกับเรือไททานิกกำลังจะจมอยู่แล้วเพราะว่าไม่ได้รับข้อมูลข่าวสารว่าทำไมองค์การเราต้องพลิกโฉมนะคะฉะนั้นการสื่อสารอินาโมรินี่เป็นตัวอย่างเลยนะของผู้นำที่ไปสื่อสารไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ทุกระดับเลยค่ะเพื่อให้เข้าใจสถานการณ์ขององค์การตัวเองปัจจุบันและให้เห็นความจำเป็นที่จะต้องมาพลิกโฉมร่วมกันนะคะอันนี้ก็ถ้าเผื่อว่าเราสามารถทำได้มันก็จะก้าวข้ามอุปสรรคที่ใหญ่ยิ่งอันนี้นะคะแล้วก็จะมาสู่ประการที่3คือเรื่องอะไรคะส่วนมากก็จะมีปัญหาว่าอย่างโดยเฉพาะนะถ้าเราจะทำเรื่อง Digital Transformation โอ้เราจะมีความรู้เรื่องนี้เหรอแล้วเราจะมีความรู้เพียงพอไหมนะคะเราจะทำได้ยังไงอันนี้ก็เป็นอุปสรรคอันหนึ่ง อันนี้แหละค่ะถึงบอกว่ามันจำเป็นที่เราจะต้องจับไม้จับมือนะคะร่วมมือกับคนอื่นเช่นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้มีไหมเชิญท่านมาเป็นที่ปรึกษาเรียนรู้จากท่านนะคะหรือในเรื่องที่ลงพื้นที่ ใครที่เป็นเชี่ยวชาญเรื่องนี้มากที่สุดเราลงไปจับมือเขาเลยค่ะนะคะแล้วก็จะช่วยให้เกิดการเรียนรู้ระหว่างคนของเราหรือระหว่างผู้นำเองก็แล้วแต่นะฮะนั่นคือประการที่3แล้วประการที่4คืออะไรส่วนมากมักจะบอกว่าโอ้ งบประมาณไม่พอรองบก่อนละกันรองบก่อนก็พอดีเราปิดตัวไปแล้วนะคะมันไม่ทันแล้วค่ะงั้นทรัพยากรนี่ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะคะงั้นเราก็คงจะต้องหาเป็นหน้าที่ผู้บริหารละว่า ทรัพยากรที่จะมาใช้ในการพลิกโฉมนะคะเราเปลี่ยนแรงก็คงจะต้องมีหาวิธีว่าประหยัดทรัพยากรเนี่ยจะประหยัดได้ยังไงเพราะว่าแม้ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่นะคะแต่บางครั้งเนี่ย เราอาจจะสามารถประหยัดทรัพยากรตรงนี้ได้ถ้าเราทำได้เนี่ยก็จะช่วยเรื่องการพลิกโฉมให้ประสบความสำเร็จได้นะคะเป็นอย่างดีนะคะ ทรัพยากรในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงเงินอย่างเดียวนะคะคนด้วยนะเราจะใช้คนที่มีอยู่ที่เขามีศักยภาพที่มีความรู้ความสามารถและเต็มใจ ช่วยเราเนี่ยได้ยังไงนะคะและสุดท้ายค่ะ การวางแผนอะไรไม่ใช่วางแผนอย่างเสนอวิสัยทัศน์อะไรเสร็จไม่ใช่ค่ะแผนปฏิบัติการถ้าไม่มีแผนปฏิบัติการการพลิกโฉมไม่เกิด นะฮะงั้นต้องมีรายละเอียดลงมาใครเป็นคนทำทำเรื่องอะไรใช้งบจากไหนนะคะและผู้บริหารจะต้องมีการติดตามผลด้วยค่ะคิดว่าถ้าเรื่องนี้นะคะเราสามารถก้าวข้ามได้เนี่ยจะทำให้การพลิกโฉมเรานี้ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ค่ะคุณปุ้ม
อาจารย์ไล่เรียงให้เราฟังตั้งแต่ต้นรายการถึงสิ่งที่มาถึงเรียบร้อยแล้วเราจะย้อนไปเหมือน
ค่ะ
40 ปีที่แล้วกับคำว่าบูก้าก็ไม่ได้ถึงจะมีนักวิชาการพูดถึงเอาไว้เราเริ่มต้นกันด้วยประสิทธิภาพการทำงานที่ใช้หลักการวิทยาศาสตร์หลักสถิติของสถาบันที่ชื่อว่านิด้าเป็นสถาบันที่ทรงคุณค่าของไทยเราเพราะว่าเกิดตามแนวพระราชดำริพระราชดำรัสแล้วก็จัดตั้งขึ้นจากในหลวงร.9
ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็มีการสอนแค่ระดับปริญญาโทกับปริญญาเอกวันนี้ระดับอะไรนะครูบาอาจารย์ที่นั่นเนี่ยก็ออกไปขับเคลื่อนงานของประเทศเยอะพอสมควรอาจารย์เองก็ทำทั้งภาคเอกชนภาครัฐอาจารย์พูดถึงการเข้าไปใช้ระบบใหม่ๆที่เราเรียกว่าเป๋าตุงเป๋าตังหรือการเสียภาษีทาง e-tax ทั้งหลายที่เราเริ่มใช้กันมากขึ้นแล้วก็มากขึ้น disruption จากเทคโนโลยีก็มากขึ้นเหลือเกินอาจารย์ขาในเวลาที่เหลืออยู่ประมาณ3นาทีอยากให้อาจารย์สรุปกับเรานิดนึงว่าผลดีผลเสียอุปสรรคพูดง่ายๆเอาสวอตมาจากเนี่ยวันนี้เราจะเจออะไรบ้างในประเทศนอกประเทศกับการพลิกองค์กรค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะถ้าพูดข้อดีนะคะของการพลิกโฉมนะเมื่อกี้อย่างที่เราเห็นแล้วว่าพูดตอนต้นว่ามันมีสถานการณ์ไอ้ VUCA 3S VUCA บวก 3S ทำให้เราต้องพลิกโฉมและพลิกโฉมเราจะได้อะไรนะข้อที่1คือเราจะได้มีการปรับปรุงองค์การเราให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนี่เป็นโอกาสอย่างที่คุณปุ้มพูดนะคะอันที่สองคือทำอะไรให้มีประสิทธิผลบรรลุผลตามที่เราต้องการตามเป้าหมายของเราอะค่ะและนอกเหนือจากนี้เราอาจจะเรื่องระบบธรรมาภิบาลนะคะโดยเฉพาะเรื่อง Open Data พวกนี้เราสามารถทำได้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นการพลิกโฉมเนี่ยเราพยายามโยงเชื่อมโยงกับแนวคิดใหม่ๆนะฮะได้หรือว่ากับกลยุทธ์วิสัยทัศน์ของเรานะเชื่อว่าจะประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะเห็นว่าเวลา หมดแล้วนะคะ
อาจารย์ได้อีกนิดนึงค่ะได้อีกสัก1นาทีค่ะ
เรื่องนิดหนึ่งนะคะโอเคนั่นก็คือ ประโยชน์ที่เราจะได้รับนะคะคิดว่าถ้าพลิกโฉมเนี่ยเกิดประโยชน์แน่นอนและที่สำคัญผู้รับบริการของเราค่ะไม่ใช่ประโยชน์เฉพาะตัวเรานะผู้รับบริการเนี่ยสำคัญมากที่สุดเราเวลาทำเนี่ยต้องนึกถึงกระบวนการตรงนั้นค่ะว่าผู้รับบริการจะได้ประโยชน์อะไรถ้าเขาสามารถติดต่อกับเราได้ดีขึ้นนะฮะ การบริการเราดีขึ้นมีคุณภาพมากขึ้นนั่นก็คือประโยชน์ที่ได้รับแต่แน่นอนว่าปัญหาอุปสรรคเมื่อกี้ที่ดังกล่าวแล้วข้างต้นนะคะว่าปัญหามันก็มีนะคะแต่ถ้าเราต้องการมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะก้าวข้ามไปเนี่ยไอ้ตรงนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยที่เรามาสรุปบทเรียนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเราจะเห็นผลความแตกต่างนะฮะ difference ทันทีนะจากเดิมก่อนทำและหลังทำนะคะแต่เรียนนิดนึงค่ะว่าบางทีเราอย่าไปคิดว่าหวังคำใหญ่ เพราะว่า transformation เป็นการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่เราอาจจะเอาเลือก บางกระบวนการหรือบางงานก่อนก็ได้ค่ะ ค่ะ
สิ่งที่อาจารย์ฝากไว้นะคะไม่เป็นไรน้องๆเดี๋ยวรู้ว่าตรงไหนที่เราจะให้ผู้ฟังได้ฟังบ้างวันนี้ในสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยน่าสนใจจริงๆและสุดท้ายทั้งหมดอยู่ภายใต้คำว่าการพลิกองค์กรพลิกผันแบบว่าอาจารย์ให้นิยามในฐานะนักวิชาการอาจารย์มองให้เห็นประโยชน์ทั้งภายในภายนอกและชอบมากที่อาจารย์ใช้คำว่าอย่าไปมองแค่การปรับโครงสร้างลดคนจำนวนคนเพิ่มลดนั่นมันจูจะบางเบาไป แต่การใส่หัวใจในทุกๆมิติของการพลิกผันองค์กรสำคัญเหลือเกินกับเวลาที่มีคงพูดทั้งหมดไม่ได้แต่อาจารย์ได้ชี้นำหลายๆจุดที่สำคัญมากพร้อมแนบตัวอย่างของ best case scenario ให้เราไปทำการบ้านต่ออาจารย์คะถ้ามีเวลาและอาจารย์พอจะจัดเวลาได้ครั้งต่อไปอยากจะขอคุยเรื่องความร่วมมือของสถาบันนิด้ากับหน่วยงานระหว่างประเทศหรือในประเทศที่สะท้อนไปถึงการเคลื่อนประเทศไทยทั้งภาคสังคมเศรษฐกิจและการเมืองวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆจริงๆแล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะอาจารย์ขาสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณปุ้มค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะนั้นเราพักกันสักครู่ฟังเพลงชาติไทยเคารพธงชาติไทยเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อกับฟ้าใสบายสิริวัลช่วง 8 นาฬิกาสักครู่เดียวค่ะ